สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้ก็สองร้อยสองวันละมาเก็บไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21,22,23,24,25,26,27

37 38 39 40 41 42 43 44 4 5 4ส4 7ส8 49 5 0 51 52 53,54 55,56,57 58 59 60,61,62 63,64,65,66 67,68 7จ7ด7ิ7เ7้7เ7็ดสิ7เจ โอเคครับผมวันนี้ได้78ฟองครับผมไปมา,มาเก็บไข่เดี๋ยวกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ